สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีเกี่ยวกับการทำปราณ2สำนักนะครับ เป็นการแลก หน้า ฝึกปราณนะครับ ปราณ1ปราณ2นะ แบบไม่หลอมรวม ไม่หลอมรวมครับ ให้กับเพื่อนของเราหรือว่าเอาไปขายนะฮะ ก็ ให้เรากด J ก่อนนะครับ คนที่อยู่สำนักหลักนะ10สำนักหลัก กด J แล้วมาที่เติบโตสำนักนะ NPC นี่จะอยู่ที่ NPC ชื่อว่า ผู้อาวุโส ไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะ ทะลุขั้นสูงอะฮะเขาจะเขียน ตรงเนื้อเรื่องนี้ว่าทะลุขั้นสูงเนี่ย ตรงนี้ครับ เป็น NPC ตัวนี้นะครับ สามารถแลกปาน1ปาน2ปาน3ได้นะครับ ก็ ถ้าเรามาตามพิกัดนะครับสำนักใครสำนักมันนะ ให้เรากดเป็น นี่เลย เห็นไหม แลกเปลี่ยนหน้าตำราเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ปาน1นะครับ NPC ปาน1ไปจนถึงปาน2เลยนะครับ เห็นนะปาน2กดให้ดู อันนี้เป็น เคสตะวันพ่องนะครับ เป็นปาน2เราก็สามารถมาแลกได้ที่ตัวนี้นะครับ บางสำนักเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน เราก็สามารถไปแลก ที่ อาจารย์ผู้ถ่ายทอดนะครับ เขาจะเขียนไว้ว่า ถ้าเป็นปาน1แลกใน1เห็นไหม เป็นปาน2แลกใน2ให้เรากดเดินออโต้ไปได้เลย อันนี้คือใน2นะครับ ก็ สือเจี้ยนหนานนะ และอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมบอกก็คือจะเป็นทะลุขั้นสูงใช่ไหม ทะลุขั้นสูงของผมนี่จะตรงกับตัวนี้ บางครั้งมันจะไม่ตรงกัน ของผมมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้แลกแบบ ให้คนนอกสำนักเรียนนะครับ ก็จะมีแบบเคสฝึกคู่เนี่ยเป็นเล่ม 1-9 ปาน1อันนี้เป็นปาน2โอเค ตรงนี้ก็ เป็นทริคเล็กเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ผู้เล่นที่ยังไม่รู้ว่าเราจะต้อง ไปแลกปานตรงไหน แล้วเอาปานไปทำอะไรต่อ ปานพวกนี้จะไม่หลอมรวมนะครับ ผู้เล่นบางคนน่าจะไม่เข้าใจครับว่าหลอมรวมเขาไม่หลอมรวม หลอมรวมนี่คือสิ่งที่เราไม่สามารถไปแลกเปลี่ยนกับคนอื่นได้ มันจะอยู่กับตัวเรา อันไหนที่มันไม่หลอมรวมเนี่ยเราสามารถเอาไปขายให้คนอื่นเอาไปใช้ได้ครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะบอกแนวทางให้ทุกคนนะครับ เพื่อที่จะ ให้ทำตัวกันได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราสร้างอีก ID หนึ่งมาเนี่ย เราก็จะได้พวกป้ายทองใช่ไหมในการแลกปานเนี่ย ซึ่งบังเอิญว่า ไอ้ปานพวกนี้ที่เป็นหน้าเนี่ยมันก็ใช้ป้ายทองสำนักแรกเหมือนกัน วิธีที่เราจะหาปานสำนักอื่นมาเรียนก็ง่ายนิดเดียวคือสร้าง ID มาอีกสัก ID หนึ่งนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรไปอัพปาน ตามจำนวนยาที่เราได้รับมาจากห่อ เริ่มต้นนะครับ ก็พอที่จะได้ป้ายทองมาพอสมควร เรามาแลกหน้าหนึ่งพอนะ แล้วหลังจากนั้นก็ ถ้าเรามีศิษย์อาจารย์เนี่ยเราก็สามารถไปเก็บแต้มศิษย์อาจารย์มาแลกไข่เคล็ดเนี่ยอัพขั้นเรื่อยๆได้ครับ หรือเราจะไป drop กับ ชาวยุทธยุทธจักรที่เราตีมอน เพื่อที่จะให้ชาวยุทธพวกนี้โผล่มาแล้วมีโอกาส drop ไข่เคล็ดเหมือนกันนะครับ สำหรับ EP นี้ก็คงต้องฝากไว้แค่นี้ครับผม ก็เหมือนเดิมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ท่านใดที่สนใจที่จะ donate เป็นกำลังใจช่องเราก็สามารถ donate ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นเคยครับ สวัสดีครับ